Velana Amoda อู่ตะเภาบ้านฉาง The Unrivaled Stylish Living เอกลักษณ์แห่งสุนทรียภาพของการใช้ชีวิตสะท้อนความเป็นตัวคุณ โครงการ Velana Amoda อู่ตะเภาบ้านฉางนะฮะเรียกว่าเป็นหนึ่งโครงการนะที่มีความโดดเด่นแตกต่างจากหลาย ๆ โครงการในทำเลบ้านฉางแห่งนี้นะครับเพราะว่าที่นี่เองเนี่ยเขาจะเป็นโครงการหมู่บ้านที่อยู่ภายในสนามกอล์ฟครับอย่างสนามกอล์ฟ Eastern Star Park เนี่ยเรียกว่าเป็นสนามกอล์ฟที่มีความครบสมบูรณ์แบบมากเลยในเขตบ้านฉางนะครับเพราะว่ามีทั้งสนามกอล์ฟแบบ สิบแปด หลุมนะสนาม Drive Golf มี Club House Sport Club มีฟิตเนส โรงแรม โอ้โห รวมถึงหมู่บ้านหลากหลายหมู่บ้านภายในนี้ด้วยนะครับ แต่ภายในตัวโครงการ Velana Amoda เนี่ยเขาก็มี Facility ของเขานะ อย่างที่จุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นี่คือส่วนของ Clubhouse ซึ่ง Clubhouse เนี่ยเรียกว่ามีความสวยงามมากๆนะครับ ด้วยงานสถาปัตยกรรมแบบ Modern Classic นะครับ ภายในตัว Clubhouse ตัวนี้ฮะจะมีส่วนของพื้นที่นั่ง มี Co-working Space แล้วก็ยังมี Fitness Zone ให้อีกด้วยนะ ตัวโครงการเนี่ยมีพื้นที่เรียกว่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่นะ แต่ว่าบ้านเขาเองเนี่ยมีแค่ หนึ่งร้อยสี่ หลังเท่านั้นเองนะฮะ บ้านมีหลากหลายไซส์ตามความต้องการเลย เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านกันว่าหน้าตาของตัวโครงการเนี่ยเขาให้บ้านแบบไหนบ้างตามมาดูครับ และสำหรับแบบบ้านในโครงการ Velana Amoda อู่ตะเภาบ้านฉางนะครับเขาเตรียมแบบบ้านไว้ถึง สาม type นะคะรองรับความต้องการในการใช้พื้นที่ของแต่ละครอบครัวเลย เริ่มตั้งแต่อโมนะครับซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กเนี่ยอโมเนี่ยมันแปลว่าความรัก ซึ่งมันแปลว่าเหมาะสำหรับกลุ่มที่เพิ่งเริ่มสร้างครอบครัวครับขยับขยายพื้นที่ภายในตัวบ้านเนี่ยเขาให้พื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตารางเมตรนะครับออกแบบให้เป็น สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะครับหนึ่ง Multi Purpose Room แล้วก็หนึ่ง Kitchen มี Semi Kitchen ด้วยนะครับ แบบบ้านแบบโซซิโคนะครับ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดนะฮะ ให้พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบแปด ตารางเมตร ซึ่งเป็นบ้านแบบไซส์กลางนะครับ มี หนึ่ง Multi Purpose Room หนึ่ง Kitchen หนึ่ง Multi Kitchen แล้วก็ หนึ่ง Family Area นะครับ และสำหรับแบบบ้านแบบ Extenso นะครับ เป็นแบบบ้านไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ได้พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับกลุ่มที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆนะฮะ เพราะที่นี่เขาได้ถึง สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะ และยังมีห้อง laundry ที่สำคัญยังมีห้องที่เป็นพื้นที่พิเศษอีกด้วย เดี๋ยวตามไปดูด้านในครับ กลับมาดูพื้นที่ใช้สอยแบบบ้านของ Extenso กันนะครับ ตัวดีไซน์โครงการเนี่ยเขาพยายามดีไซน์ให้พื้นที่ชั้นล่างเนี่ยเป็น Open Space ที่มีพื้นที่ที่จัดวางได้หลากหลายตามความต้องการนะฮะ อย่างบ้านตัวอย่างที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยพื้นที่ส่วนตรงนี้เราสามารถวางโซฟาแบบตัว L แบบผมว่าตรงนี้ประมาณสัก ห้า ที่นั่งนะ เรียกว่ายังเหลือๆสบายๆเลย ครัวของโครงการเนี่ยที่เขาเตรียมไว้ให้ในบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เป็นครัวปิดนะครับ มีพื้นที่เป็นพื้นที่ที่สามารถทำอาหารได้จริงจังนะ ที่ผมบอกว่าทำได้จริงจังเพราะว่าอะไร ตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถปิดกั้นโซนที่เป็น kitchen ตรงนี้ได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเวลาทำอาหารจริงเนี่ยเราสามารถเปิดหน้าต่างสองฝั่งเลย มันทำให้เกิด air flow ส่วนของห้องตัวด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของห้องที่เป็นห้อง laundry เป็นห้องภายในนะ ซึ่งข้อดีของเขานะครับ ถึงแม้ด้านนอกเนี่ยเขาจะมีลานอเนกประสงค์นะครับ ที่สามารถซักล้างอะไรก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นครัวไทยอีกอันนึงที่อยู่ด้านนอกก็ยังทำได้นะครับ แต่ว่าห้องนี้เองเนี่ยที่เป็นห้อง laundry ถ้าบางครอบครัวบอกว่าซักเครื่องอยู่แล้วนะ แล้วก็อยากได้พื้นที่ที่ตากผ้าแล้วก็ฝนไม่ตกนี่เลยนะฮะ ถ้าฝนตกมาตรงนี้จะเป็นกระจกนะครับ ทำให้เรายังสามารถตากผ้าแล้วก็ยังทำให้ผ้าไม่เปียกได้ เพราะว่าตัวความร้อนไอร้อนของของแดดเนี่ยมันยังทำให้ช่วยให้ผ้าแห้งได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยที่ฝนตกมาแล้วก็ไม่เปียกด้วยนะฮะ อันนี้เป็นข้อดีที่โครงการเขาเตรียมห้อง laundry แบบนี้ไว้ให้นะครับ ขึ้นมาด้านบนเนี่ยอารมณ์เริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะ เพราะด้านล่างเนี่ยพื้นเขาให้เป็นพื้นแกรนิโตหกสิบคูณหกสิบ เซนเนาะ แต่ว่าตัวบันไดเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนเป็นใช้ไม้จริงนะ ตรงนี้เป็นไม้ยางนะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรสิบเซน ส่วนตัวโถงบันไดเนี่ยก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่อย่างนี้ เรียกว่าตรงนี้เองเนี่ยถึงแม้กลางวันจะไม่ได้เปิดไฟผมว่าก็มีความสว่างนะครับ ขึ้นมาบริเวณชั้นสองฮะ ตรงนี้เราจะได้ห้องนอนเพิ่มอีกสามห้องนะครับ พื้นที่ของ Master Bedroom เนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างมากเลยนะฮะ ตรงนี้เองวางเตียงแบบ King Size หก ฟุตได้สบายๆนะครับ พื้นที่ใช้สอยเรียกว่าเหลือๆเลยทีเดียวนะฮะ อย่างด้านข้างเตียงทั้งสองฝั่งนะ ผมมองด้วยสายตาเนี่ยมีพื้นที่ที่จะวางโต๊ะข้างเตียงเหลือๆนะครับ หรือว่าบางคนบอกว่าอยากจะวางโต๊ะทำงานเพิ่ม จุดนี้ผมว่าวางได้สบายๆเลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องรบกวนนะครับตัวพื้นที่ภายใน Master Bedroom เนี่ยยังออกแบบที่ให้เราสามารถตรงนี้ทำเป็น Walk-in Closet จะกั้นโซนปิดตรงนี้ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเปิดเป็น Open แบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็เรียกว่าให้อุปกรณ์มาครบนะฮะใน Master Bedroom เนี่ยเราจะได้ตัวอ่างอาบน้ำด้วยนะแล้วก็ตัวฉากกั้นการน้ำกระเด็นมันทำให้การพื้นที่ใช้สอยเนี่ยแยกโซนเปียกโซนแห้งได้อย่างชัดเจนนะครับตัวสุขภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยเขาให้เป็นของ Kohler นะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่สุขภัณฑ์หัวก๊อกเองของ Kohler หมดเลยนะฮะเรียกว่าสเปคต่างๆเนี่ยให้แบบสเปคชั้นดีเลยทีเดียวครับ ครับแล้วสำหรับครอบครัวไหนนะที่ไม่ได้มีลูกเยอะอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้ห้องนอนทั้งหมดนะฮะสามารถปรับเปลี่ยนห้องนอนที่อยู่บริเวณชั้นสองเนี้ยเป็นห้อง theater room แบบนี้ก็ได้นะฮะห้องนี้ยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยนะฮะแต่ความพิเศษยังไม่หมดนะอย่างที่ชื่อเขาบอกว่า Extenso เพราะฉะนั้นความพิเศษด้านล่างเนี่ยจะเป็นห้องส่วนต่อขยายนะฮะมีความพิเศษมากจริงเดี๋ยวตามไปดูต่อครับ ครับและนี่คือห้องพื้นที่ของส่วนของเรือนรับรองนะครับสำหรับครอบครัวไหนที่มีสมาชิกในบ้านเยอะนะหรือคนเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ของส่วนเรือนรับรองเนี่ยมาเป็นพื้นที่พิเศษสำหรับรองรับการต้อนรับเพื่อนจัดปาร์ตี้เล็กๆได้นะหรือแม้แต่จะให้สมาชิกในบ้านเนี่ยอยู่จริงๆจังๆก็ยังได้นะครับ ด้านในเนี่ยจริงๆแล้วเขาเตรียมให้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับเราจะบอกว่าเราอยากสามารถวางเตียงเพิ่มเติมก็ได้นะหรือว่าจะวางชุดที่เป็นโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยในนี้เตรียมไว้ได้ได้เลยนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะมีส่วนของห้องน้ำอีกด้วยนะเรียกว่าเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างกว้างนะครับเพราะฉะนั้นห้องตรงนี้เองเนี่ยเป็นห้องที่ออกแบบมาไว้ค่อนข้างอเนกประสงค์จริงคุณจะมีเพื่อนฝูงไว้เลี้ยงเด็กก็ได้นะครับจัดปาร์ตี้ก็ยังได้นะหรือว่าแม้แต่เตรียมไว้สำหรับเป็นห้องสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุเนี่ยตรงห้องนี้เองเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ และอีกหนึ่งความพิเศษนะฮะที่ลูกบ้านในทุกหลังเนี่ยจะได้รับคือสิทธิในการเป็น member ของ The Sphere Sport Club ครับที่นี่เรียกว่าเป็น Sport Club ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดในเขตบ้านฉางเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เลือกใช้มากมายไม่ว่าจะเป็นส่วนของล็อบบี้ต้อนรับนะครับ Business Lounge นะครับแล้วก็ส่วนของห้อง Meeting Room ก็มีให้ใช้นะ ประชุมธุรกิจลื่นไหลนะฮะ เพราะเราเลือกใช้ห้อง Meeting Room ครับ ใครเป็นสายฟิตเนสเนี่ยต้องบอกเลยว่าที่นี่ฟิตเนสเขาใหญ่แล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆ อุปกรณ์ครบครันทันสมัยเลยครับ นอกจากนี้นะฮะถ้าเกิดใครชอบเล่นคลาสนะฮะที่นี่มีคลาสฟิตเนสเยอะมากไม่ว่าเป็น bicycle class นะครับแล้วก็เป็นคลาสฟิตเนสในห้องสตูดิโออื่นๆเนี่ยเรียกว่าถูกใจหลายๆคนแน่ๆครับ วิ่งแบบสบายๆในฟิตเนสแบบ indoor แต่ถ้าอยาก hardcore นะฮะก็ต้องวิ่ง outdoor รอบโครงการให้สะใจมากกว่า สี่ กิโลเมตรเลยทีเดียว ใครที่ชอบ relax นะครับ มีทั้ง steam แล้วก็ซาวน่าให้เลือกใช้บริการอีกด้วยนะครับ ส่วนของสระว่ายน้ำที่นี่ก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะฮะ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สระว่ายน้ำธรรมดาซะที่ไหนฮะว่ายกันแบบสะใจ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะซ้อมมือเบาๆนะครับ ที่นี่เขาจะมีสนาม drive golf ให้ลงซ้อม drive กันอีกด้วยนะครับ เรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบจริงๆครับ ครับสำหรับโครงการ Velana Amoda อู่ตะเภาบ้านฉางนะครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เรียกว่ามีความน่าสนใจเลย เพราะว่าที่นี่คือโครงการบ้านเดี่ยวที่อยู่ภายในสนามกอล์ฟนะครับ ซึ่งในเขตอู่ตะเภาบ้านฉางเนี่ยมีไม่มากนักหรอกครับที่จะมีสนามกอล์ฟแล้วก็มีหมู่บ้านแบบนี้นะฮะตัวโครงการเองเนี่ยเรียกว่าการเดินทางก็สะดวกสบายเข้าออกได้หลายทางนะไม่ว่าจะเป็นถนนสุขุมวิทหรือออกไปทางมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะครับจะเดินทางไปพัทยาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเนี่ยเขาบอกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง หรือถ้าเกิดมาจากกรุงเทพนะครับก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งเรียกว่าเดินทางเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากจริงๆครับ สิ่งแวดล้อมแถวๆนี้นะมีใกล้ทั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับใกล้ๆกันเนี่ยก็ติดกับสนามบินอู่ตะเภาเลยนะครับแล้วก็ยังมีโรงเรียนการ์เด้นอินเตอร์เนชั่นแนลอีกด้วยนะครับเรียกว่าสังคมคุณภาพจริงๆนะฮะซึ่งตรงนี้โครงการเนี่ยเขาจับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มระดับกลางแล้วก็บนขึ้นไปเท่านั้นนะฮะด้านการดีไซน์นะฮะเรียกว่าโครงการเนี่ยเขาดีไซน์สวยงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ landscape เองหรือแม้แต่งานสถาปัตยกรรมเนี่ยที่เรียกว่าเขาออกแบบในสไตล์ Modern Classic นะฮะทำให้การดีไซน์ของภายในตัวโครงการโดยรวมรวมถึงในตัวบ้านเนี่ยเป็น timeless design ฮะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนะมันก็ยังดูสวยงามมีเสน่ห์มีมนต์ขลังอยู่นะฮะตัวงาน landscape เองเนี่ยก็เรียกว่ามีการเชื่อมต่อตั้งแต่พื้นที่สีเขียวในสนามกอล์ฟผ่านตัวโครงการเข้ามาเนี่ยเราจะผ่านอุโมงค์ต้นไม้ที่เป็นต้นเสม็ดแดงเรียกว่าเป็นต้นไม้หายากมีเฉพาะในจังหวัดระยองเท่านั้นอีกด้วยนะอันนี้ที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าอย่างหนึ่งคือรู้สึกมีความโล่งฮะเพราะว่าในตัวโครงการเองเนี่ยจะไม่มีเสาไฟเลยเพราะว่าเขาเอาเสาไฟลงดินไปเรียบร้อยแล้วเรียกว่าเป็นจุดเด่นที่หลายๆโครงการทำได้ยากครับสำหรับตัว Facility ในโครงการนะฮะอาจจะมีแค่ตัว Clubhouse นะแต่อย่าลืมนะฮะที่นี่เป็นโครงการที่อยู่ภายในสนามกอล์ฟทุกๆหลังทุกๆยูนิตที่ซื้อโครงการนี้จะได้สิทธิ์ในการใช้เป็น member ของ The Sphere ถึง สอง ปีนะเพราะฉะนั้นที่เนี่ยมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครและก็ไม่สามารถมีใครเหมือนได้เพราะว่านอกจากจะได้บ้านแล้วเนี่ยยังได้ member ของ Clubhouse The Sphere ที่ที่อื่นให้ไม่ได้ครับ ราคาบ้านเริ่มต้น สี่จุดสองเก้า ล้านบาทนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เป็นสายนักลงทุนไซส์เล็กแบบนี้ปล่อยเช่าได้เหลือ สามหมื่นห้าพัน บาทนะเรียกว่า โอ้โห ยิวดีกว่ากรุงเทพเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะซื้ออยู่เองนะ ผมว่าที่นี่เหมาะมากๆ แล้วก็ถ้าใครเป็นนักลงทุนที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่พลาดไม่ได้นะครับ ผมพูดไปซะเยอะแล้วฮะ จริงๆแล้วอยากให้ลองแวะเข้ามาชมนะฮะว่าโครงการ Velana Amoda อู่ตะเภาบ้านฉางเนี่ยมีอะไรที่มีความน่าสนใจแล้วก็เด็ดยังไงอย่างที่ผมบอกนะฮะ ถ้าคุณเข้ามาแล้วผมรับรองว่าต้องติดใจแน่นอนครับ